ครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวบ้านราคาหนึ่งล้านสอง แสนบาทนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่หน้าบ้านหลังนี้นะครับ วันนี้มีโอกาสมา ติดม่านทั้งหลังนะครับ เฉพาะเฉพาะค่าแรงนะครับ ก็คืออ่าผ้าม่านนี่ลูกค้าสั่งเอง ก็สวัสดีครับผมช่อง Top Thailand นะครับ พาชมบรรยากาศรอบนอกก่อนนะครับ ว่าสีสันนี่แบบมันสวยจริงๆนะครับ ขนาดเก้าคูณ เก้าคูณเก้านะครับ ประมาณเก้าคูณเก้า เก้าคูณเก้า เก้าคูณเก้านะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นหน้าบ้านนะครับ สีก็จะเป็น two-tone นะครับ สีขาว ขาวเขียวนะครับ ส่วนตัวกระจกนี้ก็จะเป็นกระจกรอบบ้านนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบบ้านก่อนนะครับ ส่วนหลังคานี่เป็นกระเบื้องนะ กระเบื้องนะครับ ตัวนี้ราคาล้านสองก็คือจบทั้งค่าของค่าแรงนะครับ จากที่ดูแบบไปแล้วก็ ข้างบนจะเป็นเหล็กเขากำหนดมาให้ใช้เหล็กหลังคา สามจุดสอง นะครับ ส่วนข้างบ้านด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับผม ห้องนอนตัวนี้ก็จะมี หน้าต่าง โอ้หลังนี้หน้าต่าง อ่าห้องนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบานกระทุ้งห้องน้ำ เห็นหน้าต่างนะครับโดยรอบบ้านเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนหลังบ้านแล้วนะครับ อ่า หลังบ้านก็จะมีประตูประตูหลังบ้านเนาะ ก็จะอารมณ์นี้เลยนะครับ ประตูหลังบ้านเป็นไม้ ร้านอ่า ร้านวัสดุทั่วไปนะครับ ก็จะมีมุ้งลวดประมาณนี้นะครับ ส่วนฝั่งบ้านฝั่งนู้นก็อารมณ์เดียวกันนะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็น ฝั่งนี้จะเป็นห้องครัวเนาะ ห้องครัวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตามหลัก อ่าห้องนี้ จะเป็นห้องนอนแต่ว่า เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านเขาบอกว่ามันมันเล็กเกินไปเขาก็เลยไม่เอาห้องเขาก็เลยเอาตรงนี้เป็นห้องห้องโถงนะครับ ห้องรับแขก เดี๋ยวพาเข้าไปชมในบ้านกันนะครับ ตรงนี้ก็ตรงที่เป็นห้องตรงที่กำหนดมาทีแรกนะครับ ตรงนี้เป็นห้องโถงไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นม่านเพิ่งติดเสร็จเมื่อกี้นี้ครับมาแต่เช้าเลย คาแต่เลือก ผ้านะครับ เลือกไซส์อยู่ว่าไซส์มันอยู่อยู่ตรงไหนบ้าง เป็นประตู ม่านก็จะเหลือไว้ประมาณห้าเซนนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นโซนห้องครัวนะครับห้องครัว ก็ไฟก็จะเป็นดาวไลท์อารมณ์ เล็กสลับใหญ่นะครับ เป็นดาวไลท์ แอล อี ดี เป็นแบบฝังนะครับชนิดฝังฝังฝ้าเรียบ ก็จะเป็นซิงค์เนี่ยครับ นี่ครับประตูหลังบ้านเดินเข้ามาก็จะมีคิ้วข้างล่างนะครับก็แต่งตกแต่งประมาณนี้นะครับ ตามหลักแล้ว ถ้าเป็นสมัยก่อนก็คงจะถูกกว่านี้นะครับมาช่วงตั้งแต่โควิด ช่วงข้าวของมันแพงขึ้นนะครับแล้วเหล็กมันแพงขึ้นเท่าตัวเนาะ มันราคาตอนนั้นผม ผมเคยซื้อเหล็กตอนนั้นมันไม่แพงขนาดนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องนอนมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สามห้องนอนนะครับตรงนี้เป็นห้องน้ำ ก็จะมี service แอร์ไว้ ภายในประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนพื้นกระเบื้องก็สีสีครีมนะครับสีครีม นี้ก็เปิดห้องน้ำเข้ามานะครับครับ เฮ้ยห้องน้ำแล้ว ห้องน้ำคือแบบ โอเคนะครับเป็นจะปูกระเบื้องจะใส่กระเบื้องทั้งผนังเลยนะครับการทำความสะอาดก็จะง่ายในการรักษานะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่กั้น ระหว่างอาบน้ำกับโถสุขภัณฑ์นะ ตรงนี้เป็นโถชักโครกฝั่งนู้นก็อาบน้ำเป็นกั้นก็ทั่วไปนะครับ ก็คือ รักษาง่ายตรงนี้ก็จะมีพื้นต่างระดับช่วงอาบน้ำ ดูห้องต่อไปครับผมห้องนี้ครับ ก็จะให้อารมณ์นี้เลยนะครับไฟ ส่วนห้องนอนห้องนี้ก็เหมือนกันครับก็คือใส่ไฟการตกแต่งดาวไลท์เหมือนกันครับ ก็จะวางปลั๊กอยู่ประมาณสี่สิบเซน สี่สิบเซนเข้ามาตั้งนานไม่ได้หวัดดีเจ้าของบ้านนะครับหวัดดีครับ <laughs> เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเข้ามาเหมือนบ้านตัวเองนะครับ ก็จะมีไฟนะครับไฟ ไฟสวยครับไฟสีน้ำเงิน ตรงนู้นก็จะเป็นสีส้มตัวนี้ตอนนี้มันเป็นสีเดียวใช่ไหม
ไหน
ไฟไอเนี่ยมันเปลี่ยนสีไม่ได้ใช่ไหมไฟขอบมันอะ
เออ
อ๋อเป็นสีนี่เลย
เออ
อ๋อมันต้องปิดเปิดใหม่ใช่ไหม
เออต้องพิสูจน์ใหม่
แล้วมันถึงจะเป็นสีขาว
ปิดยากเปิดยาก
อ๋อ มันต้องปิดเปิดครับ อ๋อ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็น อ๋อ มันจะเป็นสาม step สาม step อ๋อ อ๋อ มันจะเป็นแบบนี้ครับผมไฟ ไฟสาม step ก็ประมาณนี้ครับผม ตั้งแต่เดินเข้าบ้านมาก็จะเป็นห้องโถงเก้าคูณเก้าเนาะเก้าคูณเก้าเมตร ก็ได้ขอเจ้าของบ้านมาถ่าย มาถ่าย ถ่ายไปเก็บไว้ดูนะครับ เห็นบ้านหลังนี้มันสี <laughs> สีสวยดี รีวิวบ้านก็มีเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Top Thailand ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ